สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูมะยมกันนะคะ ที่สวนป้าเพียรนะคะ ยมปลูกไว้ต้นหนึ่งนะคะ แต่โอ้โหดกดกมาดูช่อแรกนะคะ ดกมาก นี่ค่ะแต่ยังเล็กอยู่ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นะคะดกดกดูช่อนี้นะคะ ช่อนี้ โอ้โห ประมาณอีกสักเดือนนึงก็สุกแล้วก็แก่แล้วนะคะ เยอะมาก โอ้โห ปลื้มจริงๆ อร่อยอร่อยของบ้านป้าเพียรไม่เปรี้ยวมากนะคะ ก็แบบมันมีรสชาติออกหวานนิดหน่อย อร่อยนะคะ ไปดูอีกช่ออื่นนะคะ ดูข้างบน ดูข้างบนนะคะ ช่อข้างบน ดูนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหมคะ ดกดก โอ้ยปลื้มเหลือเกิน นะคะ มาดูช่อนี้ ช่อนี้ นู่น โอ้โห ปลื้มจริงๆ เมื่อกี้เราซูมไปหน่อยก็เลยเห็นแบบลูกใหญ่ไปเฉยๆ อ้าวดูอันนี้ช่อนี้ แน่นตึบ หนาตึบ เห็นไหมคะ โอ้ย ดีใจจัง นี่ ช่อนี้อีก นี่ ช่อนี้ก็ดก เยอะเยอะดกดก ช่อนี้อีก นี่ โอ้โห ดูช่อนี้ นู่น ช่อนี้ เห็นไหมคะดกมาก มีต้นเดียวนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านมะยม นู่นข้างบนข้างบนเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะซูมให้ดูข้างบน อ้าวหายไปไหนแล้วโอ้เห็นไหมคะ นี่ดกมาก ไปดูช่อนี้อีกนะคะ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้โห ดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้มีไหม โอ้ นี่เห็นไหมคะ โอ้โห ดูข้างบนข้างบนเป็นพวงใหญ่เลยนะคะ ช่อใหญ่เลย อ้าวตรงไหนโน่น โอ้โห ปลื้ม นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ สวย <laughs> ชอบ นี่ ช่อนี้ก็ด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดกดก นี่ค่ะ ดูฝั่งนี้มั่ง นี่ค่ะ มะยมนะคะ ชอบปลูกไว้ทานนะคะ รสชาติอร่อยมาก เขาบอกว่า มะยมนะคะ มีวิตามินซีสูงมากนะคะ รสชาติอร่อย รับประทานเป็นอาหารว่างนะคะ ถ้าแก่แล้วก็เอามาเป็นมะยมเชื่อมนะคะ ยอดของเขานะ ยอดมะยมกินกับ เอามากินกับลาบนะ ให้วิตามินซีสูง มากินกับลาบ กินกับน้ำพริกนะคะ บางคนก็เอายอดมะยมไปแกง แกงเลียงนะคะ แกงเลียง ก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะ ชอบแกงเลียงมะยม กินกับส้มตำก็อร่อยนะ ยอดอ่อนๆของมะยมนะ เอามากินกับส้มตำ ตำถั่ว ตำมะละกอนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ ถ้าเดี๋ยวพอเขาแก่แล้วนะคะ พอลูกใหญ่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ โอ้โห ชอบ ใหญ่ใหญ่ดูนะ เป็นพวง เป็นพวง โอ้ ปลูกนี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ปลูกทิ้งๆเข้าไว้เฉยๆนะคะ ทิ้งๆไว้เฉยๆ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้น ปลูกไว้หน้าบ้านเฉยๆ ช่อนี้ โอ้ ปลื้มมาก เด็ดใบออกซะหน่อยนะคะ จะได้เห็นลูกชัดๆ เป็นพวง เป็นพวงเลยนะคะ จับแรงได้เดี๋ยวร่วง นี่ โอ้โห พวงใหญ่ ปลื้มนะคะ มีอะไรก็ปลื้มเนาะ มะยมของเรา เอามาทำพริกเกลือรับประทาน แล้วก็ ทำมะยมเชื่อม หรือรับประทานเปล่าๆก็ได้ค่ะเอามาทานเปล่าๆไม่เปรี้ยวมากอร่อยอร่อยเหนื่อยๆมานะคะเหนื่อยๆมาก็ เด็ดสักลูกสองลูกมารับประทานก็อร่อยที่สุดเลยค่ะ นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาขอได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ